บางครั้งเราอาจจะคิดว่า การปล่อยวางคือการที่เราต้องพยายามบังคับตัวเอง ให้ลืมเรื่องราวต่างๆ แต่จริงๆ แล้ว การปล่อยวางที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากปัญญาที่เราเข้าใจความจริงว่า บางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เหมือนกับเรื่องราวของชายที่ล่องเรือกลางทะเลครับ แม้คลื่นลมจะถาโถมเข้ามาจนเรือใกล้จะอับปาง แต่ชายคนนี้กลับกอดสมบัติไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยวางเพราะกลัวว่าจะต้องเสียมันไป จนในที่สุด เขาก็จมลงไปพร้อมกับสมบัติ การยึดติดในสิ่งที่ต้องเสียไป ก็ไม่ต่างอะไรจากการทำร้ายตัวเอง การปล่อยวางจึงเป็นความกล้าหาญที่จะเห็นตามความเป็นจริงครับ เมื่อเราเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ เราก็กล้าที่จะปล่อยวางมันลง และเมื่อนั้นเราจะรู้สึกเบาสบาย เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุขครับ